เอามึงเปลี่ยนแล้ว
เอามึงเดี๋ยวกูบังให้ เฮ้ยเมื่อกี้กูเดินไปเจอพวก
บังไว้
คนอินเดียเว้ย บังอะขายโรตีอะ
อ๋อทำไมอะ
เออนั่นแหละกูก็สงสารมันกูก็ถามว่าเฮ้ยเงินดีเปล่ามันก็บอกโอ้ยนี่ช่วงนี้ลำบากเหลือเกิน โอ้ขายโรตีทุกวันเลยอะไรเงี้ยมันก็พูดกับกูใช่ป่ะ แล้วมันก็ถามกูบอกว่ากุ้งเนี่ย กุ้งเวลาเรากินกันเปลือกกุ้งเนี่ยทิ้งไหม กูก็บอกทิ้งเอาเปลือกกุ้งเราจะเก็บมาทำไมแล้วเราก็ต้องทิ้งมันบอกสู้คนอินเดียไม่ได้คนอินเดียเนี่ยเปลือกกุ้งเนี่ยเอาไปเข้าเครื่องรีไซเคิลทำออกเป็นข้าวเกรียบส่งขายประเทศไทย แม่งขิงกูแม่งขิงกู แล้วมันก็ถามกูอีกอะไรไอ้นี่หมากฝรั่งคุณเนี่ยกินเสร็จแล้วคุณทิ้งไหม ไอ้เราก็บอกเราทิ้งมันบอกประเทศผมนี่พอทิ้งปุ๊บนะเอาหมากฝรั่งไปเข้าเครื่องรีไซเคิลทำเป็นถุงยางส่งออกขายประเทศไทย กูก็เริ่มมั่นไส้แล้วทีนี้กูขิงแม่งกลับเลย
โอ้โห
กูก็ถามเลยว่านี่ถุงยางอนามัยบ้านคุณนี่เวลาใช้เสร็จแล้วคุณทิ้งไหมมันบอกอุ้ยอันนี้ก็ต้องทิ้งสิมันสกปรก
นะ
กูก็บอกไปเลยบอกอุ้ยถ้าเป็นประเทศไทยเขาไม่ทิ้งนะประเทศไทยนี่พอเขาใช้เสร็จแล้วเอาไปเข้าเครื่องรีไซเคิลทำเป็นหมากฝรั่งส่งขายอินเดีย มันไส้ขิงแม่งเลย
มึงนี่ก็ไม่ยอมคนจริงๆนะ
ไม่ยอมหรอก
เอาเพ่นก่อน บังไว้บังไว้บังไว้
แล้วกู ถอดยัง เป็นแล้วคนที่นี่เขาไม่คิดจะทำอะไรเขามานั่งจ้องอย่างนี้
เดี๋ยว ฮะ เขาก็มาดูลิเกเนี่ย
ทำไมกูบังมึงกูอายตัวกูเองวะ
ก็ทำไมล่ะ มึงก็บังไปสิ
เออเออ เออ
เฮ้ย ปะโท
อะไร
โอ้โห ไอ้ทิ้ง
ทำไม
มึงไม่บังกูก่อนแล้ว
ก็มันตื้น
เขา
มันตื้นมา
เห็นกันทั่วโพทะเลแล้วที่มึง
โอ้โห เฮ้ยกูถามจริงๆนะ
บังให้กูก่อน
ไอ้ช้างทั่วไปเนี่ยมันมีงวงกี่อันวะ
อันเดียว
ทำไมกูเห็นสองอัน
อะไรแล้ว
โน่นแม่เซลฟี่
อะไรแล้วโอ้ปะโท กูปิดก่อน
มึงนี่นับวันเริ่มน่ารักขึ้นทุกทีแล้วนะ
ไอ้สั่นคว้า
โอ้โห ทำไมไอ้งวงหน้ามันใหญ่กว่างวงหลังแล้ว
มึงก็จัง
ไม่เกรงใจ
บังก่อนบังบังบังเอา
บังอยู่
ติดงอ
เดี๋ยวก่อนงวงมึงแลบ เอานิ้วกดลงไปก่อน ไอ้นี่งวงแลบนึกว่าเนื้องอก ไอ้งวงมึงนี่มันเหมือนงวงอันนี้ไหม
เฮ้ย
มันคงคล้ายๆกันนะเนาะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่รู้เป็นไรวันนี้ลงยากจัง อันเด็ดเลย
ก็มึง ไปจับมือเขา ตั้งหลายที
นี่กูไม่สบายใจเลย นานๆมาโพทะเลกูก็คิดถึงคนที่นี่
เอาเดี๋ยวคิดก่อน
กูโดนนินทา
ทำไมเรา
แม่ค้าเนี่ยเขานินทาลิเกเรา
เหรอ
เขาบอกลิเกคณะเนี้ยเล่นดี แต่มีไม่ดีอยู่แค่ตัวเดียว
เขาพูดแบบนั้นเลยเหรอ
เออเขาพูดจริงๆ
เอา
กูก็สงสัยกูเลยถามนี่แกว่าใครแกพูดชื่อมาเลยคนไหนเล่นไม่ดีจะได้ให้หัวหน้าไล่ออก
เออ
กูถามน้องเอสเหรอเขาบอกไม่ใช่ ไอ้บิ๊กเหรอเขาบอกไม่ใช่
ดอกดิน
กูไม่ใช่ดอกดินก็ไม่ใช่กูก็ถามอีกว่าใคร
แล้ว เออใครอะ
เนี่ยเขาก็พูดเหมือนยายคนเนี้ย
ว่า
ไอ้เบล
<laughs>
เนี่ย
เออก็ออกไปสิ
ไม่ออกหรอก
ทำไมอะ
จะอยู่เป็นหมัดเกาะมึงอย่างนี้นี่แหละ
<laughs> นี่มึงว่ากูเป็นหมาเลย
เปล่าใครจะไปว่าหัวหน้าอย่างนั้นละบ้าเลย
เออนี่อุ้ยมีหูด้วย
บ้าไงไม่ใช่ผีจีน
เอา
มึงใส่ผิดแล้ว
เนาะ
เราก็เล่นกันดีคนก็ค่ำคืนกันคืนนะมึง
เนาะเนาะ
เออเสียลุงไม่ลุงมาให้รางวัลเราอีกวะ
เขาก็นั่งค่ำเราอยู่ไง
เอาเลย
เออกำลังตั้งใจดู
เอามึงเสร็จยังแล้วมึงจะได้กูจะได้เปลี่ยนมั้ง
เดี๋ยวให้กูใส่หัวก่อนดิ เออ พอได้ไหมวะ
แม่สง่าเหลือเกิน
เอา วันนี้นี่ไงคนจะได้เป็นเจ้าของบ่อกุ้ง
ตั้งวงหน่อยตั้งวง
ฮะ
นี่มองไกลๆมาแน่นึกว่าสิ่งแสวงชัย
จริงเหรอ
แม่ก็ แจ้วแจ้วแจ้วเลยอย่างงี้แจ้วเลย
เหรอ
เออ ปู่เนี่ยเขาดังแถวเนี้ยสิ่งแสวงชัยนะกูชอบเขาแต่มึงเชื่อไหมต่อให้ปู่แหวงดังแค่ไหนนะเขาไม่กล้ากับกูหรอกกูเคยท้ามาแล้ว
ใช่ใช่ ระดับ ครูแล้ว เหรอ
เออ
ท้าดวลกลอนเนี่ย
ท้าวิ่งแข่ง
นะ
แกบอกแกไม่ทัน
แล้วมึงก็ไปท้าอะไรเข้า
เอามึงรีบเปลี่ยนให้กูเลยเร็ว
เอ้ามึงก็เปลี่ยนด้วยเหรอ
อย่าบ้างั้นมึงก็เปลี่ยนสิ
เออได้
เข้าไปในเมืองอย่างนี้คนมันรู้
เออ
บังบังบัง
เอาเลยเปลี่ยนเลยเดี๋ยวกูบังให้
บังให้กูนะ
เออ
เออ ดีๆนะกูอายเขา มึงบังไว้เว้ย
เออ
เออ
ตอนนี้จ้าขอ คอลลาเจนหน่อย สักสองแก้วนะจ๊ะ
โอ๊ย
ขอชิมหน่อยจ้ะ
เอา
อะไรแล้ว
เดี๋ยวเล่นก่อนเดี๋ยวค่อยไปคอเขาที่หลังโน้น
ก็นี่ไงช่วงว่างเนี่ยช่วงมึงเปลี่ยนผ้าเนี่ยกูก็ขอ
มึงก็บังให้กูก่อนตามองกูด้วย
ว่าเขาจะเดินเอามาให้อีก
ให้เดี๋ยวกูลงไปตั้งให้
โอ้ยกูบังให้อยู่ไม่มีใครเห็นหรอก
ไม่เห็นอะไรแล้วทีนี้เขารู้หมดเลยว่ากูขี้เยี่ยวไม่รู้สึกตัว เร็วบังดีๆโอ้ย
เออ
มึงก็ปิด
เออเดี๋ยวกูบังให้
ปิดหน่อย
เนี่ย
สงสารกูด้วยปั๊บ ปิดตูดกู
เออเออปิดตูด
อะไร ฮะ เขามี เฮ้ยมึงดูที่เขาคุยกับกูปะเนี่ย
อ่าก็เปลี่ยนไป
นู่นปิดตูดกูด้วย
เออเออเออ
ไปเอาเสื้อผ้า ปิดตูดกูไว้นะ
เออ
เดี๋ยวคนมันเห็น
ไม่เอาลูก
เอาสารามอนเช้าก็หมดมาให้แล้วครับรับ
โอ้ย
ขอบคุณจ้ะ
เฮ้ยเฮ้ย
นะ แค่นี้ก็พอ
เอาเบลเดินไปรับรางวัลด้วย
ขอบคุณจ้ะ
แล้วมึงมาห่วงกินอะไรตอนนี้
อะไรแล้ว
อะไรนะ แม่รู้ใจกูจริงๆรอแป๊บ
อ่า
เอาแล้วครับต้องหาปกปิดครับ
เอาไป
โอ้ โอ้
เดี๋ยว
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
เออ เฮ้ย นี่ ไป
เฮ้ย
เร็ว
อุ้ย กูรู้แล้ว
อ่ะกินให้หมดเร็ว
มึงก็น้ำใจมึงบังให้กูหน่อย
นี่จะได้เปลี่ยนไหมเนี่ยเดี๋ยวคนมาเห็นจนได้
ฮะ แล้วก็ยันชวนคุยเหลือเกิน อัพ รางวัลขอบคุณครับ อะไรนะ เดี๋ยวค่อยคุยกัน เดี๋ยวโทร
แม่เขาถามว่าวันนี้ไม่ได้เอามาเลย
กูเอามาแต่แม่เขาไม่เห็นของกูเอง มึงบ้าไงใครจะเอาออกมาเซลฟี่แล้ว
เร็วที่
ไปไม่ได้เลย นี่มึง
มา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 เปลี่ยนเปลี่ยน
เอา เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
เอาเลย
บังหลังให้กูด้วย
ได้
บังแล้วปิดหลังไว้ ล้นๆรีบๆยังไงก็ไม่รู้
เฮ้ย
ไม่ต้องดึงมันเข้าวิน
ทำไมมันแช่แช่
ไปเลยไปเลย
เร็ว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  เออใส่กางเกงแล้วไม่ต้องบังแล้ว อืม เอานี่ไปด้วย
ไม่
นอน
กางเกงในเมืองใส่ลำบากว่ะ เฮ้ยไอ้สีแดงเอาไอ้สีแดงมาด้วยนึ
อะไรอ่ะ
นู้นนะไอ้สีแดงเอกสารเอามาให้กู
เอา เก็บไปเลย แล้วยังไงต่อ
ไม่รู้เหมือนกันเดินลำบากชิบหายเลย
แม่ใส่เป็นกระโปรงครูโรงเรียนเชียว
ของมันแน่ๆ
เอา
ไป
กลับบ้าน
กลับบ้านอะไรแล้วเข้าเมือง
ไม่ไปหาพี่กระถินก่อนเหรอ
ไม่ต้องลำต้องลาแล้ว
เอาเฮ้ย
เข้าเมืองก่อน
เสียงคนมาวะ
เฮ้ยมีคนมาแล้ว
เอา
เฮ้ยไปเร็วเร็ว
ไป
เมื่อได้ยินเสียงคนมาท้องสอน
เร็ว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  ไป
โอ้โห
จึงรีบหนีไปเลยครับเฮ้ย
ไปเร็ว
เร็ว
เร็ว เร็ว
อีกระโถน
เร็ว
แกนี่ชักช้าอยู่คนเดียวเนี่ย
โอ้ย
ป้านนี้คุณทองคุณทิ้งมันหิ้วข้าว
โอ้ยดีนะกูไม่เห็นอะไรเลย
เออ
โอ้ย
ตัวอะไรพุบพุบพ่อพ่อวะ
น่าจะเป็นแย่ลงรูไปแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาป้านนี้คุณทองมันหิ้ว